ที่ตรงนี้จะเป็นที่ดินพร้อมบ้านนะครับ ติดถนนทั้งหมด3ด้านเลยนะครับซอย1ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าร่องดูนะรั้วล้อมให้แล้วทั้งหมดนะครับเป็นรั้วปูนส่วนด้านหน้าตรงนี้จะเป็นถนน1020นะครับตัวบ้านจะเป็น3ห้องนอนนะครับน้ำประปา ไฟฟ้าครบนะครับน้ำประปาก็ยังไม่โดนตัดนะครับ เข้ามาตรงในบ้านนะครับด้านหน้าจะเป็นห้องโถงนะครับ ผมจะพามาดูที่ดินบ้านร่องดู่ตำบลดอยลานนะครับอำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายที่ตรงนี้จะเป็นที่ดินพร้อมบ้านนะครับ ติดถนนทั้งหมด3ด้านเลยนะครับ ซอย1ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าร่องดู่นะครับ รั้วล้อมให้แล้วทั้งหมดนะครับเป็นรั้วปูน เนี่ยครับก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นซอย1นะครับ ติดถนน2ด้าน3ด้านรวมทั้งด้านหลังนะครับส่วนด้านหน้าตรงนี้จะเป็นถนน1020นะครับ น้ำประปาไฟฟ้าครบนะครับมีไฟทางอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับ ตัวบ้านจะเป็น3ห้องนอนนะครับ1ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัวนะครับ แล้วก็พวกเฟอร์นิเจอร์ด้านในนะครับเขาก็จะแถมให้เป็นบางส่วน มีร่องน้ำตรงด้านหน้าบ้านด้วยนะครับ ล้อมรั้วให้แล้วแล้วก็มีประตูรั้วให้แล้วเรียบร้อยทั้งหมดนะครับ มีที่จอดรถด้วยอีก1คันนะครับ ส่วนตรงนี้แต่ก่อนเขาทำเป็น ที่จอดรถนะครับแต่ตอนนี้รื้อออกไปแล้วนะครับ เข้ามาตรงด้านหน้านะครับ ตรงด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็น ศาลพระภูมินะครับ เข้ามาจะอยู่ตรงด้านขวามือ เดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆบ้านก่อนนะครับ น้ำประปา ไฟฟ้าครบนะครับ น้ำประปาก็ยังไม่โดนตัดนะครับ รั้วหน้าบ้านก็จะเป็น ไม้เลื้อยนะครับ มีเพื่อนบ้านอยู่ด้านขวามือด้วยนะครับ แล้วก็มีที่เก็บน้ำนะครับ ปั๊มน้ำพวกนี้เขาก็น่าจะแถมให้นะครับ แล้วก็แถมแอร์ให้อีก1ตัว นี่ครับจอดรถได้อีกประมาณ2คันได้นะครับ มี ซิงค์ล้างจานอยู่ด้านนอกด้วยนะครับ ตรงด้านหน้าก็ตีเพดานให้หมดแล้วนะครับ เข้ามาตรงในบ้านนะครับ ด้านหน้าจะเป็นห้องโถงนะครับ เพดานตีให้หมดแล้ว พวกเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้ก็ลองเข้ามาคุยกันก่อนก็ได้นะครับ เขาอาจจะแถมให้นะครับ ห้องแรกนะครับ เป็นห้อง ตอนนี้เขาทำเป็นห้องเก็บของอยู่นะครับ มีทั้งหมด3ห้องนอนนะครับ ห้องที่2ก็อยู่ตรงนี้ ส่วนห้องนี้เป็นห้องที่3นะครับ แล้วก็มาด้านหลังตรงนี้จะเป็นห้องครัวภายนอกนะครับห้องครัวภายใน แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ตรงด้านหลังอีก1ห้องนะครับ ห้องน้ำเขาก็ทำให้ ปูกระเบื้องให้ใหม่ ทั้งด้านข้างและด้านล่างนะครับ แล้วก็ใส่ชักโครก ไฟฟ้ายังไม่โดนตัดนะครับ ตรงนี้ถ้าทำเป็นห้องน้ำอีก1ห้องก็ได้นะครับ เนี่ยครับ พวกเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้เขา บอกว่าลองเข้ามาคุยกันดูครับ เขาอาจจะยกให้อยู่นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมาโผล่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะมีซิงค์ล้างจานอยู่อีก1จุดนะครับ จอดรถได้ 1-2 คันเลยนะครับ ส่วนตรงด้านหลังก็มีพื้นที่เหลืออีกหน่อยๆนะครับ เนี่ยครับที่ดินตรงด้านหลังก็จะเป็นถนนนะครับ ติดถนนทั้งหมด3ด้านเลย ที่ตรงนี้เจ้าของเขาตั้งขายอยู่ที่ 1,500,000 บาทนะครับค่าโอนนี่คนละครึ่งนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับใครสนใจก็ลองเข้ามาดูที่ดินก่อนได้นะครับ ที่ตรงนี้ค้าขายได้นะครับเพราะว่าติดถนน1020เลย รถวิ่งตลอดนะครับแล้วก็มีร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะครับอยู่ตรงด้านหน้านะครับ ตรงนี้นะครับ มีร้านก๋วยเตี๋ยว ค้าขายได้เลย โอเคก็จะประมาณนี้นะครับใครสนใจก็ลองเข้ามาดูที่ดินก่อนได้นะครับเดี๋ยวยังไงผมจะปักหมุดและพิกัดไว้ใต้คลิปนะครับโอเคก็จะประมาณนี้สวัสดีครับ